กะสวัสดีพี่ๆนาๆเนาะครับเนาะมื้อนี้นะครับคลื่นศรีสะเกษนะครับกะสิมาแจกนะครับ มาแจกคลื่นนะครับที่สำหรับพี่ๆนาๆที่มีสิทธิ์ในการรับเนาะครับเนาะกะ หลายคนอยู่ครับ ในช่องนะครับ กะสิจับฉลากเนาะครับเนาะ ผู้ใดหมานผู้นั้นก็ได้นะครับคลื่น1ชุดนะครับคลื่นตี้นะครับ รายชื่อนะครับผมจะเอาลงนี้ไว้ เดี๋ยวสิจับฉลาก นะครับ กะสำหรับคนที่เพิ่นที่เขามาแสดงความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับว่าคลื่นนะครับ ใส่ต่อจังใดมักคลื่นจังสันจังสี่นะครับสำหรับคนที่มาคอมเมนต์นะครับ ที่บ่แม่นแสดงความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับ อุปกรณ์ ต่อไก่ปลาหรือว่าใส่หยังต่อนะครับตอนนั้นผมบ่ได้ผมตัดชื่อออกเลยเนาะครับเนาะผมเอาแต่คนที่ เพิ่นมาคอมเมนต์ นะครับ มาเบิ่งกันครับว่าไผสิโชคดีเนาะครับเนาะ กะ ช่วงนี้ก็ เวลาออกต่อไก่ก็น้อยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับลุ้นไปด้วยกันนะว่าผู้ใดสิหมานเนาะครับเนาะ นะครับสิได้ขึ้นตีวง 6.5 นิ้วนะครับ งานละเอียดนะครับ
เปิดไฟไว้หมดมื้อ
นะครับ ก็รายชื่อหลักๆก็มีประมาณนี้แหละครับ รายชื่อหลักๆนะครับเนาะ นี่ครับก็มีประมาณนี้สำหรับคนที่เพิ่นถามประมาณนี้ผมก็บ่ได้เอารายชื่อลงเนาะครับเนาะนี่สิเอาแต่คนที่แสดงความคิดเห็น นะครับ ใส่จังใดต่อจังใดนะครับเล่นปืนหรือเล่นคลื่นเล่นหยังนี่นะครับผมก็จะเอา ผู้เพิ่นเนี่ยอันนี้นะครับเนาะมาจับฉลากนะครับ นะครับ นะครับเดี๋ยวมาลุ้นไปในกันครับพี่น้องนะครับว่าไผสิได้คืนเนาะครับเนาะ ว่าไผสิได้คืนนะครับ กะเดี๋ยวผมสิ พอได้รายชื่อแล้วผมก็สิทักเข้าไปในคอมเมนต์นะครับก็เข้ามาส่งที่อยู่ให้ผมแล้วกันเนาะครับเนาะสำหรับคนที่ได้ที่มาเนาะครับ นะครับนี่ นะครับ พี่กิตติศักดิ์นะครับเนาะ พี่กิตติศักดิ์นะครับ นะครับ นะครับเดี๋ยวผมสิ เข้าไปที่อยู่เล่านะครับเนาะ เดี๋ยวทักเข้าไปที่อยู่เพิ่น กิตติศักดิ์กิตติศักดิ์ครับ ใส่นอ นี่นะครับเนาะ ของผม คลื่นผีเสื้อครับ พี่เพิ่นทักเข้ามานะครับแสดงความเห็นมาเพิ่นใส่คลื่นผีเสื้อนะครับเนาะ นะครับก็ยินดีกับ พี่กิตติศักดิ์นำเนาะครับเนาะพี่คนนี้นะครับ เพิ่นบ่ได้มี ได้เฮ็ด YouTube นะครับแต่มันก็จะเป็น ช่องของเพิ่นนะครับเนาะ นะครับ กะคลิปนี้นะครับก็ลาไปส่ำนี้นะครับเนาะสำหรับคนที่ เข้ามาตอบคอมเมนต์นะครับหลายๆคนนะครับที่ได้คืนหรือบ่ได้ก็ อันนั้นแล้วแต่ดวงเนาะครับเนาะนี่ก็ยินดีกับพี่กิตติศักดิ์สวัสดีนะครับ ชื่อนี้ผมคุ้นๆครับรู้สึกว่าพี่เพิ่นเคยสั่งของกับผมอยู่นะชื่อนี้นะครับ เดี๋ยวรอพี่เพิ่นตอบมานะครับ กะสิได้เอาที่อยู่แล้วก็จัดส่งให้เพิ่นนะครับเนาะสำหรับคลิปหน้านะครับผมมีหยังลงแจกอีกนะครับรอติดตามนะครับเนาะอาจสิเป็นกระเป๋าไกลก็ได้นะครับคลิปนี้นะครับ ผมกะลาพี่ๆนาๆไปส่ำนี้แหละครับ สำหรับของขวัญปีใหม่ของพี่กิตติศักดิ์เนาะครับเนาะได้คืนตีวง 6.5 นิ้วนะครับงาน N เบอร์150นะครับเนาะหลักทองเหลือง 2.6 ความใหญ่หลักนะครับ 2.6 มิลนะครับความยาวก็ประมาณ 7.2 นิ้วนะครับเนาะ คลิปนี้ทางค่ายก็ลาพี่ๆนาๆไปส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ